ชื่ออิสริยาชำนาญกิจนะคะ ตอนนี้ทำงานเป็น VP People and Culture ที่บริษัท Intech ซึ่งบริษัท Intech หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เปิดตัวในตลาดมากมายนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็น Feed Mill Feed Mill ก็คือบริษัทที่ทำอาหารสัตว์นะคะ เป็นอาหารกุ้งอาหารปลา แล้วก็อาหารพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ ตอนนี้เรากำลังเปิดตลาดเป็นกลุ่มของตลาดที่เป็น pet food นะคะ พวกอาหารน้องหมาน้องแมวด้วย แล้วก็เรามีฟาร์มเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งฟาร์มอันนี้เป็นฟาร์มปิดแล้วก็ปลอดภัยจากทุกโรคนะคะ
ครับ
เป็นฟาร์มสุกรที่ค่อนข้างใหญ่ มีแม่พันธุ์ประมาณเป็นหมื่นตัวนะคะ แล้วก็จากเป็นฟาร์มปุ๊บเนี่ยเราก็กำลังจะเปิดเป็น food business นะคะซึ่ง food business อันนี้นี่คือเราจะ
ครับ
processing นะคะสุกรของเราเนี่ยมาเป็นฮอทดอกเป็นแฮมเป็นอาหารสำหรับคนรับประทานได้และขณะนี้เองเนี่ยเราก็มี
ครับ
flour mill ก็คือเป็นกลุ่มของการผลิตแป้งสาลีนะคะให้กับบริษัทที่สนใจที่จะทำอาหารเป็นแป้งสาลี
ครับ ครับแล้ว
แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เอามาทำเป็น processing ก็คือเป็น
ครับ
feed mill ของเราค่ะ
ครับแล้ววันนี้คุณอิสราเอลมีตำแหน่งอะไรมาไลฟ์กับเรานะครับที่อยากจะหาอยู่ตอนนี้
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีตำแหน่งเยอะมากเลยนะคะที่อยากหา
ครับ
<laughs> แต่วันนี้เนื่องจากกลุ่มคน HR มีเยอะมากเราก็เลยอยากจะแบบ challenge HR Manager ค่ะ
เรามีสเปคอะไรที่ต้องการเป็นพิเศษไหมครับ
HR Manager ของที่นี่บริษัทอาจจะค่อนข้าง unique นิดหนึ่งเนื่องจากขณะนี้มันเป็น growth อาจจะต่างจากที่อื่นตรงที่ที่อื่นอาจจะ maintain sustain นะคะ
ครับ
มี startup อาจจะมีการ growth บ้าง แต่ว่าที่นี่กำลัง growth ก็คือเปิดในส่วนที่เป็น food business challenge ของเราก็คือคนคนนี้จะต้องเป็น eager to learn เพราะว่าต้องเข้าใจธุรกิจอย่างเร็ว ภาษาต้องได้ เพราะว่าเรากำลังจะมี feed mill ที่ต่างประเทศด้วย CLMV นะคะ ก็คือลาวเขมรพม่า
โอ
แล้วก็เปิดไปถึงอินเดียด้วย แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้
เคครับ
เราก็ต้องระวังคนของเราเองด้วยนะคะ
เข้าใจครับ
ดังนั้นเนี่ยคนคนนี้ต้องเข้าใจตลาด CLMV ด้วยในงานของ
ครับ
HR แล้วก็เรากำลังจะทำระบบ
ครับ
HR system ใหม่นะคะ จากเดิมที่บางส่วนเป็น system อยู่แล้ว ในส่วนที่เป็น compensation and benefit นะคะในส่วนอื่นๆ
โอเค
HR เราเองก็อยากจะ transform มาเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
โอเคครับ
ดังนั้นเนี่ยคนคนนี้ก็ต้องเข้าใจอิเล็กทรอนิกส์ก็คือการ transform จากระบบเดิมเป็นระบบกระดาษมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
โอเค โอเค
นอกจากนี้ก็คือเขาจะต้องเข้าใจการทำ recruitment นะคะที่เป็น
ครับ
electronic recruitment ด้วยนะคะเหมือนกับที่ทั้งสองท่านทั้งคุณภูวิทย์ทั้งคุณพิรวิทย์กำลังทำอยู่อะค่ะ
ครับ โอเค
คือลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เราอยากได้อะไรที่เป็น
ครับ
new trend new challenge แบบที่คุณกำลังทำกันอยู่
โอเค
อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ มี mindset มี business acumen นะคะ มี data driven mindset แล้วก็
ครับ
growth mindset รวมถึง
ครับ
data analytics อันนี้ต้องเข้าใจด้วย
โอเค
แล้วก็ ตัวอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องเข้าใจด้วยค่ะ
โอเค ถ้างั้นเราเริ่มต้นแบบนี้ดีไหมครับน้องป๊อปเราเริ่มต้นจากการที่เราใส่ชื่อตำแหน่งเป็น
ครับ
Human Resource Manager ดีไหมตรงตัวครับไม่ยากนะครับ
ครับ HR Manager หรือ Human Resource Manager ซึ่งอันนี้ผมทวนท่านอื่นที่อาจจะไม่เคย search กับเรานะครับ ปัจจุบันพิมพ์ไปเนี่ย สมมติพิมพ์คำว่า human ไปท่านจะเห็นว่ามันขึ้น choice มาให้ ก็จะมี human resource manager อันนี้ก็ตรงตัวนะ เดี๋ยวเราเลือกอันแรกนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าเอ้ยชื่ออื่นเขามีกันกี่คน แล้วก็จะเห็นจำนวนคนชื่อว่า
ครับ
HR Manager ทั้งหมดประมาณ 8,700 กว่าคน
8,000
แล้วก็เราจะจับ synonym ให้ เดี๋ยวลองกดรีวิวให้นิดนึง เพราะฉะนั้นไทยอังกฤษไม่ต้องกลัวเรียกไม่เหมือนกัน เราคิดชื่อเหมือนมาให้หมดแล้วเดี๋ยวตรงนี้ยืนยันได้เลย แล้วก็ระบบก็จะ suggest ชื่อที่ในตลาดเขาอาจจะเรียกแบบอื่นให้ด้วย เห็นมี HR and GA Assistant HR นะครับ Senior HR HR Specialist คุณอิสริยาตรงนี้เลือกได้หมดเลยไหมครับ
ครับ
ชื่อด้านล่าง
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เสริมทุกท่านนิดนึงนะครับ
นะ
ตอนนี้ครับเวลาที่ระบบเราแนะนำในส่วนของตัวชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมขึ้นมาให้เนี่ยนะครับ หลักการก็คือว่าอะไรที่เป็นชื่อก้ำกึ่ง ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ให้เลือกไปก่อน ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเวลามา search จริงๆเนี่ยอะไรที่เป็นชื่อก้ำกึ่ง อย่างเช่น HR and GA Manager จะได้ไหมคอนเซปต์คือให้เลือกไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถูกสกรีนออกนะครับหรือว่าตัดออกเนี่ยจาก keyword ทีนึงนะน้องป๊อป
ใช่ มันจะถูก screen out ด้วย keyword แล้วก็ฟิลเตอร์อีกทีนึงด้วยนะครับ
ต้อง เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมให้เยอะที่สุดนะครับ มันจะส่งผลทำให้เราสามารถจับคู่กับชื่อตำแหน่งของผู้สมัครได้เยอะที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราผ่านชื่อตำแหน่งเราลงมาที่ keyword นิดหนึ่งนะครับ เบื้องต้นเท่าที่ทางคุณอิสริยาแจ้งมาเนี่ย เราไม่ได้มี skill ที่ต้องการเฉพาะถูกไหมครับ แต่เราอยากได้คนที่มาจาก industry คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่เรียนรู้เร็วก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเรียกชื่อเล่นว่าแคทก็ได้ค่ะจะได้ง่ายๆ
โอเค
ขอบคุณแคทโอ
ค่ะ
โอเคแชทได้ครับ
เคครับ งั้นถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยพี่ป๊อปเราจะเว้นตัว keyword ไหมฮะ
ถ้าดูจากสเปคของคุณแคทเนี่ยด้วยความที่ตำแหน่งเนี้ยมันค่อนข้าง open ถูกไหมน้องป๊อปคุณแคทอาจจะเว้น
ใช่
keyword ก่อนได้ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ฟังก์ชันในเรื่องของการสกรีนคนจากประเภทธุรกิจใช้ฟิลเตอร์สกรีนจากธุรกิจได้
ฟิลเตอร์ ใช่งั้นเดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์ก่อน
ข้อดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการคนที่แบบเปิดกว้างแบบนี้อย่างของคุณแคทนี่อาจจะ open เลยขอให้เป็น HR Manager มาก่อนหลังนี้เราสามารถเปิดกว้างได้
Result จะเห็นว่าขึ้นมาแล้วนะครับประมาณ 50,000
50,000 กว่า
เบื้องต้นขึ้นมาชื่อตำแหน่งเนี่ยมันจะเป็นตามที่เราเลือกแน่นอนนะครับ อย่างคนแรก Human Resources Manager คนแรกอัปเดต 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ อันนี้ติดเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลมาด้วย พอดีเมื่อกี้เราเลือกชื่อเพิ่มเติมค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ระดับ
ใช่
Management ขึ้นไปพี่ป๊อปเรากรองเงินเดือนก่อนเลยดีไหมครับ
ครับ ดีครับ เพราะว่าระดับ management นะครับ หลักการในการที่จะกรองกลุ่มประสบการณ์ระหว่าง junior senior อะไรเงี้ย มันจะมีหลักๆอยู่2ฟิลเตอร์ที่ใช้คู่กันได้ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของเงินเดือน กับอันที่2ก็จะเป็นปีประสบการณ์ หลักการนะครับทุกท่านเวลาที่เราใช้ตัวกรองของเรานะครับ หลักการก็คือว่าให้ใส่1ตัวนะครับ ใส่1เงื่อนไข และกดกรองดู1ที เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เยอะ ใส่หมดเลย5ตัวพร้อมกัน เราจะไม่รู้นะครับว่าอะไรเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราได้คนน้อยครับ
กรอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถมากำหนด range เงินเดือนได้ก่อน หรือจะตัดจากประสบการณ์ก่อนก็ได้นะครับ
คุณแคทเบื้องต้นเราให้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ จะได้ตัดคนที่อาจจะ over หรือไม่ถึงเลเวลออก
โอเคได้ถึง 100ค่ะ
100 นะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วขั้นต่ำเริ่มต้นที่ประมาณสัก60ได้ไหมครับคุณแคท
ได้ค่ะได้
สมมติเราใส่ไว้60ถึง100นะฮะ
โอเค เสริมนิดนึงนะครับเรื่องของตัวกรองเงินเดือนเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นเว็บเดียวนะครับที่สามารถกรองเงินเดือนเป๊ะๆได้แบบนี้เป๊ะๆหมายความว่าถ้าเราใส่ 60,000 ถึง 100นะครับ 60,000 ถึงแสนเนี่ยคนที่เงินเดือน120,000เงินเดือนปัจจุบันนะจะไม่ปรากฏให้เราเห็นเลยนะ
59999ก็ไม่ขึ้นแล้วนะถ้าใส่60ก็คือ60ขึ้นไปเท่านั้น
ใช่ครับ
จะเห็นว่าจาก 50,000 กว่าคนตอนนี้เหลือ 1,300 กว่าคนละอย่างคนแรกนี่อาจจะมาเลเวลสูงเลยเพราะเราใส่เงินเดือนไว้60ถึง100นะครับก็จะยังเจอผลลัพธ์เท่านี้แหละจะเห็นว่าเงินเดือนล่าสุดมันจะไม่โชว์นะครับถ้าบางคนอาจจะยังทำที่บริษัทนั้นอยู่แต่ว่ามันจะอยู่ใน range แน่นอนเดี๋ยวลองดูคนที่2นะฮะ
ครับ ครับ
Human Resource Manager รับอยู่ 61,000 เงินที่ต้องการต่อรองได้นะครับแล้วก็เจอคำว่า Human HR Manager ในไฟล์แนบด้วยเหมือนกันถ้าเป็นตำแหน่งนี้เบื้องต้น step นี้ step หนึ่งพี่ป๊อปมีอะไรเสริมไหมครับตรงนี้
ต้องบอกว่าถ้าเรากรองจากเงินเดือนปุ๊บเนี่ยเราจะตัดคนที่เป็น junior ออกทันทีและจะเห็นว่าประสบการณ์เนี่ยมันจะเป็นระดับ management ขึ้นไปจริงๆแล้วอันนี้คือ trick แรกนะครับ trick ที่2ที่คุณแคทอยากได้นะครับถ้าเราอยากได้คนที่อยู่ในวงการเกษตรหรือว่าวงการอาหารอย่างเงี้ยครับเราสามารถกรองประเภทธุรกิจได้ถ้าเกิดว่าคุณแคท open เลยอย่างเงี้ยคุณแคทสามารถมี choice เลือกเยอะมากเป็นพันนะครับ
เลือกได้มากกว่าหนึ่งนะฮะ
Fast moving อุปโภคบริโภคก็ได้อาหาร
อาหารและเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม สมมุติเราเลือก2อย่างตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีอาจจะยังไม่ได้ซับซ้อนมาก
ใช่ใช่
แต่ว่ากรองแบบนี้ครับอย่างน้อยเราจะได้ผลลัพธ์เป๊ะๆอย่างเงี้ยจะต้องเคยผ่านธุรกิจดังกล่าวมาเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึงนะครับเนี่ยเคยผ่านธุรกิจดังกล่าวมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะยังต้องรับเงินเดือน60ถึง 100K เนี่ยครับเคยผ่านธุรกิจเครื่องดื่มอาหารมานะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปไล่ดูชื่อบริษัทโอเคไม่โอเค
ถูกต้อง ตรงไหม
ของคุณแคทผมว่าถ้าตำแหน่งเนี้ยเบื้องต้นประมาณนี้ถ้าอยากไปเจาะลึกเพิ่มฟิลเตอร์อื่นเนี่ยคุณแคทลองไป
เรื่อยๆค่ะ
รอเพิ่ม
ใช่ใช่
ของคุณแคทประมาณนี้ใช้ได้ไหมครับ
happy ไหมครับคุณแคทกับ
ได้ใช้ได้
การกรองการ search ขึ้นมาเป็นแบบนี้
ค่ะ happy ค่ะจากเมื่อกี้ที่เรากรองจนเหลือเฉพาะธุรกิจอาหารแล้วเรซูเม่เหลือประมาณกี่ใบนะคะ
เยอะอยู่เลยคุณแคทเลย 370ใบ
ที่
ก็คือ1 ใน 3จากเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ทำให้เราสามารถที่จะ scope หาคนที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น
ครับถูกต้อง
แต่อันนี้จะมีเรื่องเงินเดือนด้วยถ้าคุณแคทบอกว่าเฮ้ยขอคน industry เดียวกันแต่เงินเดือนลดลงมาหน่อยผลลัพธ์ก็จะเยอะขึ้นครับสมมติถ้าเริ่มที่สตาร์ทที่50อะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะขึ้น
ถูกต้องครับ ปรับเป็นเล่นได้นะครับคุณแคท
ใช่ประมาณนี้ดีไหมครับของคุณแคท
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณแคทมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ